เอามือมาตำนานนะไอพี่กลับก่อนใช่ป่ะ มากับแสงมณีอ่ะใช่ไหม ใช่ไหม เอาหนูไม่ได้ไป เอา ผิดคนป่ะ
ทุกคน
เอาไม่ทำไม วันนั้นพี่เมาหรือว่าพี่กลับก่อนที่มาตำนานอ่ะ ตำนานอีสานไหม เอาผิดคนในบัดเนี่ยเอาขึ้นหนาเพื่อนเนี่ย
เอาบางคนก็ต้องมาคนหนาขึ้นกันเลยมันก็จับได้
ป๊าดมึงคือสุดยอดเลยเพี้ยน เพี้ยน อันนี้คือเรื่องจริงนะเพี้ยนนะสุดยอดเลยเพี้ยน
ข้องานบาดตาย
สุดยอดเลยเพี้ยน
บ้าบาด
ไปครับ
บ่ยืดเลย
อ่ะ กินเนี่ยซิมแซ่บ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 อ่ะบอลไทยไปโรงงานลูก อ่ะ บอตัว เย่นะเย่เย่ ครับวันนี้หนูครับพ่อส่งมาให้ที่จากเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ครับผมหนูเรื่องแหละครับแต่ว่าตัวใหญ่หลาย นำมันนี้ออมแซ่บๆสู่คู่กินเย่ หนูมันหลายจังน้อยครับผมกะสิขัวแซ่บๆครับผมเมนูของเราก็บ่หลายจังบ่มีอย่างไรครับตำบักพริกครับผมกระเทียมเต้าน้อยมันหอมสูตรไปสูตรมันนะครับ เย่ อันนี้ผมมีขัวนะครับผัดให้มันแบบว่า ใหม่ด้วยครับใหม่จนเจียมจังหน่อยสูตรไปสูตรมันนะครับออม หนูมันมันหลาย ใหม่แล้วครับผมเริ่มใหม่เริ่มหอมครับไม่ต้องเติมน้ำเลยเพราะว่าหนูมันครับหนูเลี้ยงไหมครับ โอ้ยใหม่แล้วครับเริ่มใหม่แล้วแต่ว่ามันหลายครับโอ้ยส่วนครับบัน เทลงไปเลยครับผม ที่ต่ำครับผมโอ้ย เทพริกลงไปแล้วครับผมแล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับผมหอมหัวแดง ใบมะกรูดแล้วครับ ตะไคร้ใส่ลงไปเลย หอมหัวแดงหอมหอม ห่วย น่าได้กินแต่พะนะว่า โอ้ยรสดี ครับผมนะครับปลาแดก พี่พิมพ์พายแซ่บนัว หยอดตามปลาแดกน้อย ตามด้วยนะครับผม ตามด้วยอายิโนโมโตะรอบแรก ปรุงไปเลยสูตรไปสูตรมันนะครับเด้อ สูตรผงชูรสเน้นผงชูรสแล้วก็เกลืออีกน้อยนึง อ๋อเยี่ยมเด้อบัดเย่ ฟดบุกบุกแล้วครับฟดบุกบุกแล้วครับผมไม่ต้องแปลกใจเด้อผมใส่น้ำหลายเพราะยัง มันเข้มครับ ใส่ไปเลยครับสุกแล้วครับผม คนสักหน่อยโอ้ยโซฟา เรียบร้อยแล้วครับสุกแล้วครับผมก็จะเป็นหน้าตาสิแล้วครับผมตอนมั่นหลายจังน้อยผู้ตักกับคุณคู่นี่ล่ะเอ็ดแล้วก็ทากินครับผมผลคุณคู่ข่อย จมวาบวาบเมียข่อยแต่เมียข่อยดีดิ ดี เย่ นี่ครับผมสุกเรียบร้อยแล้วครับผมพี่ผู้ซิม เนี่ย เข้มบ่
เข้ม
เข้มคักบ่
เข้มคักอยู่
ก็แซ่บบ่
ก็ยังว่าเข้ม
อ้าว โอ้ดีๆ กินได้บ่ อ่ะ เข้มด้วยบ่ แซ่บบ่ อ่ะแซ่บบ่น้อยบ่
แซ่บก็แซ่บ
โอ้ยเนาะ ครับคุณครูว่าเข้มผมลองซิมกัน อ๋อก็บ่เข้มเลยเตือง กินของเนาะ จำลงไป แซ่บไหม เฮ็ดต้องกินแซ่บแซ่บผม พี่ข้าวมันข้าวผมให้เมียผมดีกว่า เรื่องข้าวเดี๋ยวเขากินกระดูกมัน เนี่ยคำว่าหักเมียหักเด้ผมบ่กล้าแสดงว่าผมหักเมียผมอีหลี เด้อ ไงกาแฟ กาแฟบ่เฮ้ย กาแฟบ่กาแฟกาแฟ สั่งกาแฟบ่ ฮะ ฮะกาแฟ
Right.
กาแฟ
โอ้จะ
มึงก็จีบลูกค้า
เดี๋ยว อันงามบ่เนี่ย งามบ่ งามบ่
สวยไหมพี่
สวยไหมสวยไหม สวย
นิดหน่อย
นิดหน่อยเดี๋ยวเขาไปพ่ออยู่เด้อมึงเรียนเด้อมึงเรียน ไปเรียนไหมบ่เรียนบ่ ข้านบ่ สู้ขี้ข้านบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
มึงอะไรมาจีบแม่ค้าเหรอ
ไปเรียนบ่
Not understand.
ฮะไปเรียนเดี๋ยวไปเรียนห้องบิ๊กบ่เนี่ยใหญ่บ่เนี่ย ใหญ่บ่ใหญ่บ่
Big, big, big.
เดี๋ยวจะพาไปไอด้าครับเนี่ยโอ้รุ่นเนี่ย
เนี่ยไอ้ด่าแค่เนี้ย
บอกคำเดียวว่าไม่เล็กนะครับ บอกไปไม่เล็กนะครับ สติ๊กไม่เล็กนะครับ
Melodica.
ไม่เล็กนะครับ
Melodica.
เย่
เดี๋ยวเบิร์ดพลัง